เรื่องสำคัญนะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติที่จะลด อายุเวลาของพรกฉุกเฉินที่ประกาศใช้ในจังหวัดชายแดนใต้เดิมเนี่ยประกาศกันสามเดือนครั้งสามเดือนแล้วก็ต่อเป็นครั้งครั้งไปตอนนี้ลดเหลือหนึ่งเดือนครับซึ่งในมุมของนักวิชาการก็มองว่าเป็นสัญญาณที่จะผ่อนคลายสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนใต้แต่ในมุมของฝ่ายความมั่นคงครับเห็นว่า ต่อให้ผ่อนคลายก็ยังยกเลิกไม่ได้เพราะจะต้องใช้กฎหมายพิเศษในการคุ้มครองการทำงานของเจ้าหน้าที่ติดตามจากรายงานของคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบครับ
การตั้งจุดตรวจจุดสกัดของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและพลเรือน เป็นการสนธิกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้กฎหมายพิเศษ พรกฉุกเฉิน ที่บังคับใช้มานานกว่า สิบแปด ปี หรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในยุคของรัฐบาลทักษิณชินวัตร แต่ล่าสุดรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ส่งสัญญาณทิศทางนโยบายดับไฟใต้ ผ่านการลดเวลาต่ออายุพรกฉุกเฉินจาก สาม เดือนเป็น หนึ่ง เดือน แม้ในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเห็นชอบให้ต่ออายุ สาม เดือน ตามข้อเสนอของคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือกบฉ ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งกำกับดูแลอยู่ในขณะนั้น ขณะที่สสพรรคประชาชาติ สะท้อนว่านับเป็นมิติใหม่ของการแก้ปัญหาไฟใต้ ก่อนอ้างอิงว่าการบังคับใช้กฎหมายพิเศษ ถือเป็นเงื่อนไขที่ส่งผลต่อสถานการณ์และสร้างแรงกดดันให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษนี้
คือสามเดือนการที่คุณถูกควบคุมโดยกฎหมายพิเศษถึงแม้จะต่อไปเรื่อยๆแต่ว่านี่มันเรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่ากฎหมายพิเศษจะจะปกครองเราเพียงแค่หนึ่งเดือน นะฮะตอนนี้ความรู้สึกมันอย่างนั้นแต่ว่าต่อไปข้างหน้าก็ต้องติดตามว่าผมเชื่อว่ามีเหตุผลที่ที่ทำไมสามจากสามเป็นหนึ่ง มันก็น่าจะเป็นเหตุผลในทางที่ดีน่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของการที่จะทบทวน ผ่อนคลายความรู้สึกนะครับในช่วงรอยต่อและก็ผมว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลพลเรือนเต็มตัว
ส่วนพลโทสารติสกุลตนาค แม่ทัพภาคที่สี่ชี้ว่า การต่ออายุพรกฉุกเฉินในช่วงเวลาที่สั้นลง ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของทหาร แต่อาจต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับนโยบาย ซึ่งตามแผนยุทธศาสตร์ ตั้งเป้ายกเลิกกฎหมายพิเศษ พรกฉุกเฉิน และกฎอัยการศึก ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยใช้สถานการณ์เป็นตัวชี้วัด ขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคง อ้างอิงเหตุผลการปรับลดระยะเวลาบังคับใช้พรกฉุกเฉิน อาจเป็นการทดลองดูสถานการณ์ เพราะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างรัฐบาล และอาจจะมีการปรับแผน ปรับลดกำลังตามหลักเกณฑ์ประเมิน พร้อมยืนยันกฎหมายพิเศษเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งของเจ้าหน้าที่รัฐ แม้ว่าภาคประชาสังคมเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายนี้ ด้วยข้อกังวลการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งปัจจุบันมี สิบเอ็ด อำเภอใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉินแล้ว ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ThaiPBS รายงาน